ไม่ต้องเป็นหนี้พี่เอาไปขี่เลยครับกระบะแคปยกสูง300,000กว่าบาทลดราคา 100,000 บาททุกคันของแท้ลงไป2เทรลเลอร์แล้วเมื่อกี้ติดซื้อสดลูกค้ามาซื้อกระบะแคปยกสูงลูกค้าบอกไปออกใหม่ป้ายแดงกำเงินดาวไป300,000นะผ่อนยังเกือบหมื่นอยู่เลยลูกค้าเลยเดินมาหาผมครับผมบอกว่า ไม่ต้องเป็นหนี้พี่เอาไปขี่เลยครับกระบะแคปยกสูง300,000กว่าบาทหาค่าใช้จ่ายเหลือ2กว่านะฮะโคตรสุดเหมือนที่บอกครับใครอยากได้เงื่อนไขกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาลดล้างสต็อกครับเหมือนที่บอกลดราคา 100,000 บาททุกคันโคตรสุดนะ10คนแรกเท่านั้นที่ง่ายเงื่อนไขนี้ 097-939-3944 หรือ add ไลน์มาที่ @123b นะครับผมนะให้ดูครับ X Series ตอนนี้ขายโคตรดีแบบเทกระจาดเทน้ำเทท่าครับเพราะอะไรออกใหม่ 700,000กระบะแคปแบบว่าตัว low เลยนะตัว low แบบไหนเอ่ยโอ้โหผมไม่มีตัว low ไว้โชว์ด้วยดินะครับผมนะ มีแต่ตัวท็อปไงแต่มาหาผมครับเอา X Series ไปขี่ครับลูกค้า7 เดือนแรกผ่อนแค่ 7,000 กว่าด้วยและสุดนี่ครับ 1.9 แทวลัมโบครับใครดูวิดีโอนี้อยู่นะแล้วกดมาว่า ของแท้ลงแม็กให้ฟรีไม่มีคิดเพิ่มผ่อนหลักพันขอแค่เครดิตดีผมไม่คุยเงินดาวนะครับบัตรใบเดียวซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำอนุมัติใบเดียวทุกอาชีพโปรโมชั่นลดล้างสต็อกลดราคาทุกคัน 100,000 บาทแต่การันตีป้ายแดงเหมือนเดิมไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กับไม้ไม่สะดวกเดินทางมาเซ็นหนึ่งที่ส่งที่ดูแลจากศูนย์2 ปีฟรีทั่วประเทศนะครับผมนะเครดิตดีดอกเบี้ย2 บาทครับขอบคุณมากครับ